ในโพชฌงค์บัพพะเมื่อวานก็พูดถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ได้ไปข้อหนึ่งละ ว่าการสอบถามถือว่าเป็นอาหารหรือเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการเกิดขึ้นแห่งธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ โดยเฉพาะ การสอบถามในขันธ์ธาตุอายตนะเนี่ยนะ ซึ่งขันธ์ธาตุอายตนะนั้นก็คือปริญญาธรรมการสอบถามในอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคองค์ฌานสมถะและวิปัสสนา อันผู้ที่หมั่นสอบถาม บ่อยๆก็จะถือว่าเป็นเหตุให้เกิดธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ได้เป็นอย่างดี เพราะบางคนนี้ พิจารณาขันธ์ธาตุอายตนะนี้พิจารณาไม่ค่อยออก แต่ว่าพอไปสอบถาม ก็จะทำให้เกิดการพิจารณาที่หลากหลาย สังเกตดูในขันธวารวรรคเนี่ยนะ ขันธวารวรรคก็มีผู้ที่ไปสอบถามในเรื่องขันธ์ ถ้าเราอ่านขันธวารวรรคบ่อยๆก็ถือว่าเป็นอาหารที่ทำให้เกิด ปัญญา เรื่องธาตุก็เหมือนกันเนี่ยนะถ้าอ่านธาตุสังยุตอ่านธาตุวิภังค์เนี่ยนะ หรือว่าพิจารณาอาการ32โดยธาตุ การพิจารณาหรือการเข้าไปสอบถามผู้ที่เขาเจริญแบบนี้มากๆก็จะทำให้เรามีปัญญาที่จะ พิจารณาตามนั้น หรือพิจารณาสลายตนะวิภังค์เนี่ยนะ พูดแบบสมัยก่อนซึ่งเขาไม่นิยมไปเปิดคัมภีร์อ่าน ซึ่งคัมภีร์นี้อยู่จำกัดมากเนี่ยนะ อย่างเช่นทั้งวัดหรือว่าทั้งละแวกมีอยู่ชุดเดียวอย่างเงี้ย มันก็อาศัยการไปสอบถามผู้ที่ทรงความรู้นั้นเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นยุคนี้เราก็ สอบถามพระไตรปิฎกเองนะ อยากรู้เรื่องขันธ์ก็ถามเล่ม27ก็เปิดเอา ถามเรื่องธาตุก็เปิดเล่ม26เปิดเล่ม78เอา
จริงก็ได้เปรียบไปอย่างนั้นนะได้
คือมันมีข้อดีข้อเสียอยู่ ข้อดีก็คือเปิดเร็วง่ายสะดวกสบาย ข้อเสียก็คือไม่ค่อยมีความเคารพยำเกรงเจริญได้ไม่เต็มที่ คือไม่ค่อยหนักอยู่ในคารวะธรรมนั่นนะ คือความเคารพจะอ่อนกว่าแบบโบราณนะ สมัยที่ครูบาอาจารย์ท่านมีคุณธรรมคุณวิเศษโดยเฉพาะคุณธรรมอยู่ในตัวเนี่ยนะ การไปสอบถามแต่ละครั้งเนี่ยจำแม่นมากนะ เคารพยำเกรงเกรงใจท่านเป็นต้นเนี่ยนะก็ทำให้เราจำได้ดีกำหนดได้ดี แต่ถ้าเป็นอย่างยุคนี้ก็ถ้าว่าไปก็ตามเหมาะกับกาลสมัยนะ คนยุคนี้ก็เหมาะที่จะเป็นแบบนี้ดีที่สุดเนี่ยนะ จะไปถามว่าดีกว่ายุคก่อนไหมก็คงยังไงก็สู้ท่านไม่ได้ เพราะว่าคัมภีร์ทั้งหลายเนี่ยนะ มันก็เหมาะสำหรับคนที่ยุคที่ค่อนข้างกันดารผู้แนะนำเนี่ยนะ กันดารครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้นการมีคัมภีร์นี่ก็ ช่วยได้เยอะ ถ้าใคร อยากมีปัญญาเกี่ยวกับเรื่องอายตนะก็ไปถามเล่ม28 29นะ อยากถามเรื่องอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคองค์ฌาน วันนี้ก็ไปถามเล่ม30 31 สองเล่มเนี่ยก็จะได้อะไรเยอะ ถ้าจะถามสมถะวิปัสสนาก็นั่นแหละ วิสุทธิมรรคสมถะเนี่ยนะ จริงๆวิสุทธิมรรคทั้งหมดนะก็คือสมถะกับวิปัสสนา เพราะว่าศีลก็เป็นสมถะเนี่ยนะศีลสมาธิ หรือว่าองค์มรรค6องค์นี้เป็นสมถะ นั้นวิปัสสนาก็คือ ตัวปัญญานั่นเองนะตัวปัญญาที่พิจารณาขันธ์ธาตุอายตนะ การที่สอบถามจนถึงเรียกว่ารู้อรรถรู้ธรรมมีความเข้าใจในทุกๆคำเนี่ยนะ อย่างเช่นคำว่าขันธ์ขันธ์ก็คือ รูปทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวประณีตใกล้ไกล รูปอัตถาวรูปเป็นอย่างไรเนี่ยนะรูปแบ่งโดยประเภทมีเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อน เมื่อเข้าใจรูปโดยสภาวะลักษณะโดยสามัญลักษณะดีก็ไปพิจารณาว่ารูปเป็นอดีตอย่างไรเป็นอนาคตอย่างไรเป็นปัจจุบันอย่างไร รูปภายในเป็นอย่างไรรูปภายนอกเป็นอย่างไรรูปหยาบเป็นยังไงรูปละเอียดเป็นยังไงรูปเลวเป็นยังไงรูปประณีตเป็นยังไงรูปใกล้รูปไกลเป็นอย่างไร พระก็จะสามารถพิจารณารูปได้อย่างกว้างขวาง หรือถ้ามีปัญญาแบ่งประเภทรูปเป็นรูปหมวด1หมวด2หมวด3หมวด4หมวด5หมวด6หมวด7ด้วยก็ยิ่ง กว้างขวางยิ่งขึ้นเนี่ยนะ ฉะนั้นการสอบถาม อันนี้สำคัญมากเลยนะต่อการเกิดขึ้นแห่งปัญญา โดยศัพท์แล้วปริปุจฉกตาหรือว่าปริปุจฉาเนี่ย โดยความหมายหมายความว่า ความปรารถนาจะรู้โดยประการทั้งปวงปริปุจฉาเนี่ยนะปริปุจฉกตาเนี่ยนะแปลว่าความใคร่จะรู้ความปรารถนาจะรู้โดยประการทั้งปวง สมัยใหม่ก็ถ้าอัฏฐะแค่สอบถามบางทีก็ถามสั้นๆ แต่ถ้าคำว่าปริปุจฉกตาหรือปริปุจฉาตามโบราณนั้นหมายถึงว่าความปรารถนาที่จะรู้โดยประการทั้งปวงนี่นะ เรียกว่ารอบรู้ในทุกแง่ทุกมุมนะ เข้าไปสอบถามลักษณะนั้นฉะนั้นการสอบถามบ่อยๆเนี่ยนะโดยเฉพาะผู้ที่หมั่นสอบถาม โดยเฉพาะถามตัวเองนั่นแหละตั้งปุจฉาเป็นก็จะตอบเป็น ถ้าตอบเป็นอย่างนี้บ่อยๆก็จะเจริญได้มากเจริญได้อย่างกว้างขวาง อย่างวิธีคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเราเข้าใจธรรมะอะไรบ้าง นั่นนะถ้าเราจะสรุปตัวเราเองอะนะ ก็ฝึกวัดผลดูเข้าใจอะไรเข้าใจอย่างไรเข้าใจแค่ไหน พอไหมที่จะพ้นทุกข์แล้วก็ถามไปเรื่อยๆ การสอบถามนั้นจะทำให้เรา ไม่หนักไปทางโมหะ ถ้าไม่ถามนะโดยมากมันเป็นสายโมหะทั้งนั้นเลย กลายเป็นว่าค่อนข้างไปทางเฉยๆอย่าลืมว่าปัญญาเนี่ยนะมีวิตกเป็นสหายนะวิตกนี้เป็นสหายของปัญญา เพราะวิตกนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญทำให้เกิดปัญญา ปัญญาที่เป็นมหากุศลนะมีวิตกเป็นสหายทั้งหมดเนี่ยนะเว้นวิตกไม่ได้ ปัญญาที่เป็นฌานจิต ทุติยฌานเป็นต้นไปเท่านั้นแหละที่ไม่จำเป็นต้องมี วิตกแต่ถ้าเป็นพื้นฐานนะจะต้องอาศัย วิตก ฉะนั้นการเจริญกรรมโดยเฉพาะการเจริญกรรมฐานเป็นต้นก็คือการตรึกแล้วแล้วเล่าเล่าวิตกไปแล้วแล้วเล่าเล่า วิตกบางอย่างก็เป็นตรึกในลักษณะถามตรึกบางอย่างก็เพื่อลักษณะตอบ อย่างพระโพธิสัตว์ ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนใหญ่ท่านตั้งเป็นคำถามซะส่วนใหญ่ เช่นถามว่าอะไรหนอเป็นเหตุเกิดความดับอาสาธาอาทีนวะของ มหาภูตรูปสี่ หรือธาตุสี่อะไรเป็นเหตุเกิดความดับอาสาธาอาทีนวะนิสรณะของอุปาทานขันธ์ห้า เหตุเกิดความดับอาสาธาอาทีนวะนิสรณะของผัสสายตนะหก ฉะนั้นคำถามนี้เป็นตัวที่สำคัญ เมื่อปริวิตกถามอย่างนี้เข้าบ่อยๆบ่อยๆก็จะตอบได้ นะ เช่นว่า อะไรหนอแลมีชรามรณะจึงมี ก็ค่อยๆคิดไปก็จะเห็นอ๋อเพราะชาติ และเพราะอะไรหนอมีชาติจึงมี ก็ถามอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะตอบได้ นะการเจริญวิปัสสนาจริงๆก็คือการรู้จักถามเป็น นะถามเองตอบเองนั่นแหละไม่ต้องไป อาศัยที่ไหนหรอกถ้าติดตรงไหนจริงๆแล้วก็ ค่อยว่าอีกครั้งหนึ่งแต่พื้นฐานเราต้องฝึกถาม แม้กระทั่งรักษาศีลก็เหมือนกันนะเอาล่างๆสุดเลยการรักษาศีล อย่างพื้นฐานถ้าเรารักษาศีลห้าศีลห้าคืออะไร ศีลห้าดียังไง นั่นนะศีลห้าที่เรารักษามีอานิสงส์อย่างไรถ้าไม่รักษามีโทษอย่างไร แล้วรักษาอย่างไรจึงจะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นนะศีลนี่จะเสื่อมได้ยังไงอย่างไรแค่เรียกว่าดำรงอยู่อย่างไรเรียกว่าเจริญขึ้น แล้วเป็นบาตให้เจริญสมถะวิปัสสนาอย่างไร นะก็ตั้งคำถามลักษณะนี้บ่อยๆเราจะเข้าใจเรื่องศีลได้อย่าง กว้างขวางขึ้น อื่นๆก็เหมือนกันเลย กรรมฐานทุกๆข้อเลยต้องตั้งโจทย์เป็นตั้งคำถามเป็นถ้าถามเป็นแล้วก็จะตอบเป็น อันการศึกษาใดที่ไม่รู้จักถาม หรือ การเจริญสิกขาใดที่ถามไม่เป็นเลยนะก็จะตอบไม่ได้ ก็ไม่เจริญเนี่ยนะ อย่าง ถ้าเราจะอ่านพระไตรปิฎกได้ยาวนานนะพระไตรปิฎกดียังไง ศึกษาแล้วได้ประโยชน์อะไร การถามการตอบบ่อยๆเนี่ยนะจะทำให้เรารู้จักสิ่งที่เรากำลังทำว่า กำลังจะเจริญขึ้นหรือกำลังจะเสื่อมลง นั่นนะ หมายความว่าอาการดีขึ้นหรือลดลงอะนะเหมือนกับไปหาหมอแล้วก็ตรวจไข้ตัวเองดูว่างอะนะเอ๊ะมันจะหายหรือมันเท่าเดิมมันหรือมันทรงๆสุดๆหรือว่าเอ๊ะมันน่าจะหายนะอะไรเงี้ยนะก็ตรวจเช็คลักษณะนี้บ่อยๆบ่อยๆ การศึกษาพระธรรมก็ลักษณะเดียวกันนะ การพิจารณาอะไรก็ตามลักษณะเดียวกันโดยเฉพาะเนี่ย ขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคองค์ฌานสมถวิปัสสนาเนี่ยพวกนี้ต้องถามให้เป็น ถามให้เป็น ถามโดยเฉพาะถามตัวเองตอนบื้อๆเนี่ยนะน่าถามนักแล ตอนนั้นเนี่ยน่าถาม อ้าวก็ตอนก่อนเห็นเก่งนักไม่ใช่เหรอแต่ตอนนี้ทำไมนั่งซึมอย่างนี้ล่ะเหมือนกันนะทำไมเราตอนก่อนก็เก่งมากเนี่ยทำเป็นเข้าใจไปทุกเรื่องอะนะตอนนี้ทำไมชักไม่ค่อยเข้าใจ นะคุณบุญชู เมื่อก่อนเรื่องนั้นเราก็รู้นี่เรื่องเข้าใจไหนเข้าใจยังไงว่าไปดินะว่าให้ตัวเองฟังอะนะ ไหนว่าสูตรนั้นเราเข้าใจเนี่ยเข้าใจว่ายังไง ในสูตรนั้นเขาฟังแล้วเขาบรรลุนะทำไมเรา เข้าใจแล้วทำไมเราอยู่แค่เนี้ย เรามันพลาดตรงไหนเราเสียหายตรงไหนเนี่ยนะก็สอบถามดู ก็จะเห็นบ่อยๆขึ้น สำคัญมากนะก็ถ้าใครจะเจริญศีลสมาธิวิปัสสนาก็ถามตัวเองนั่นแหละไม่ต้องไปถามที่อื่นหรอกถามที่อื่นนะเช่นถามเรื่องศีลก็ต้องไปถามคนมีศีลหน่อยนะ ถ้าจะถามนะถ้าถามเรื่องสมถะก็ต้องถามคนสงบหน่อย ถ้าถามเรื่องปัญญาก็ถามคนฉลาดหน่อยถ้าถามตรงกันข้ามและศัตรูมาก ส่วนข้อที่สองเนี่ยนะอะไรอะไรก็เข้าใจดีหมดแล้วถ้าถามนะไม่ได้สงสัยด้วย คือเข้าใจในเรื่องนั้นเป็นอย่างดีแต่ทำไมปัญญาไม่เจริญ นะอันนี้เหตุผลหนึ่งก็คือ วัตถุภายในภายนอกไม่ค่อยดี บอกว่าการทำวัตถุภายในและภายนอกให้สละสลวยอันนี้ก็ชื่อว่าเป็นเหตุแห่งธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อย่างเช่นเวลาใดผมยาวเล็บยาวขนยาวเกินไปเนี่ยนะ ร่างกายก็สกปรกเปรอะเปื้อนด้วยเหงื่อและไคลเวลานั้นวัตถุภายในคือร่างกายไม่สละสลวยไม่สะอาด ก็ลอง ง่ายๆอย่างนี้ว่าไปทำงานให้เหงื่อโชกเลยนะกับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วพิจารณาพระธรรมสักหมวดหนึ่งอันไหนดีกว่ากัน นะหรือแบบทุกขาปฏิปทาสกปรกโสมมหน่อยจึงจะดีไหมไม่ใช่อย่างนั้นหรอกปัญญาเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น อะไรก็ จะต้องสะอาดหน่อยนะ ไม่ใช่ฟันก็ไม่ให้แปรงน้ำก็ไม่ให้อาบเงี้ยนะแล้วจะให้เจริญแต่ปัญญาเงี้ยนะ จะเกิดได้ยังไงนะแค่กลืนน้ำลายก็กลืนแทบไม่ค่อยจะลงอยู่แล้วนะไม่ค่อยจะกล้ากลืนเท่าไหร่ละมันก็ยากที่ปัญญาจะเจริญขึ้น แต่ในเวลาใดจีวรเก่าคร่ำคร่าสกปรกเหม็นสาบหรือเสนาสนะรกรุงรังเวลานั้นวัตถุภายนอกไม่สละสลวยไม่สะอาด สังเกตชัดอย่างหนึ่งนะพระเนี่ย ของมาเองนี่แหละ ถ้าตอนไหนนะปัดกวาดวัดบริเวณที่อยู่ให้เต้นเลยนะวันนั้นจะโสมนัสร่าเริงหน่อยนะพิจารณาอะไรก็ดูง่ายคล่องแคล่วดีถ้าวันไหนเราลองปล่อยปละละเลยดูนะมันไม่ค่อยได้เรื่องนะ โดยมากค่อนข้างจะหนักไปทาง เกียจคร้าน ไม่ค่อยอยากจะเจริญอะไรเท่าไหร่ มันความสะอาดหรือความสกปรกนั้นมีผลมากต่อ ปัญญาเนี่ยนะต่อความคิดนะ เพราะฉะนั้นจึงควรทำวัตถุภายในให้สละสลวยภายในก็คือในร่างกาย เช่นกิจมีการปลงผมเป็นต้นนะปลงผมตัดเล็บ เพราะฉะนั้นควรทำร่างกายให้สบายด้วยการกิจมีการถ่ายการชำระมลทินให้ทั่วทั้งเบื้องบนเบื้องล่างด้วยการขัดสีอาบน้ำบรรเทากลิ่นเหม็น อันนี้ก็วัตถุภายในเนี่ยนะก็รักษาสุขภาพหน่อยนะ ไม่ใช่เจริญ สมถะวิปัสสนาแล้วก็เป็นโรคที่สังคมรังเกียจเลยนะไปที่ไหนก็ มีกลิ่นนำหน้าไปก่อนนะนี่ไม่ใช่แน่ บางแห่งก็เป็นลักษณะนั้นซึ่งไม่ใช่คำสอนนะการที่ปล่อยตัวให้สกปรก โสมมเลอะเทอะเนี่ยนะผมก็ยาวเกินไปเล็บก็ยาวเกินไป ฟันก็ไม่แปรงหน้าก็ไม่ล้าง สบงจีวรก็ไม่รู้จักซักเป็นต้นนะ พวกนี้แทนที่จะท่านจะชมนะท่านตำหนินะไม่ใช่ มันวัตถุภายในก็ทำให้ดีวัตถุภายนอกก็ทำให้สละสลวยอย่างพวกข้าวของเครื่องใช้นะ พวก ผ้าที่ขาด ผ้าขาดเนี่ยถ้าสมมติถ้าเป็นไตรจีวรนะถ้ามันขาดทะลุเท่ากับหลังเล็บ ก็ถ้า ไม่เย็บ หรือไม่อธิษฐานเนี่ยมันจะเป็นอาบัตินะ นั้นการปล่อยให้มันขาดมันทะลุไปเรื่อยแทนที่จะเป็นดีไม่ใช่เดี๋ยวจะไปพาเสียศีลเสียวินัยด้านอื่นๆอีกอันถ้ามีปัญหาก็รีบจัดการให้เรียบร้อยพวกบาตรก็เหมือนกันนะ จีวรก็เหมือนกันก็ย้อมอย่าปล่อยให้สีมันซีดสมดเป็นงาช้างไปเลยไม่ใช่ มันพวกผ้าก็ต้องซักถ้าบาตรเนี่ยสมัยก่อนนะเป็นบาตรเหล็ก ถ้าไม่หมั่นระบมบ่อยๆสนิมเคลอะเลยแต่ถ้าดูแลไม่เป็นนะ คนที่ดูแลบาตรไม่เป็นเนี่ยสนิมเต็มไปหมดเลยถ้าเป็นบาตรเหล็กแท้ๆแบบโบราณหน่อยนะ ต่อไปอีกนะว่าเมื่อวัตถุภายในและภายนอกไม่สละสลวยนั้น คือจิตและเจตสิกเมื่อเกิดขึ้นแม้ปัญญาก็ไม่ผ่องแผ้วเหมือนแสงสว่างของดวงประทีปที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยตัวตะเกียงไส้และน้ำมันที่ไม่สะอาดหมดจดฉะนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อวัตถุภายในและภายนอกสละสลวยเมื่อนั้นจิตและเจตสิกเกิดขึ้นแม้ปัญญาก็ผ่องแผ้วเหมือนแสงสว่างแห่งดวงประทีปที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยตัวตะเกียงไส้และน้ำมันที่สะอาดหมดจดฉะนั้น ก็ลองดูนะว่าน้ำไม่ได้อาบมา3วันถ่ายไม่ออกมา3วันเป็นต้นเนี่ยนะ ฟันไม่ได้แปรงมา3วันผ้าไม่ได้ซักไม่ได้ย้อมอะไรเลยเนี่ยโอ้มันจะอึดอัดขนาดไหนใช่ไหม เจริญอะไรก็ยาก แต่ว่าถ้าได้ฌานอยู่แล้วเนี่ยไม่แน่อาจจะเสื่อมก็ได้นะเพราะว่าสุขภาพนี้ก็มีผลต่อการ ดำรงอยู่แห่งจิตใจเหมือนกัน คนส่วนหนึ่งนะจะสบายใจหรือจะไม่สบายใจเนี่ยปัญหาสุขภาพก็นับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็ดูอย่างแคว้นกุรุเนี่ยนะแคว้นกุรุนั้นเป็นแคว้นที่มีสติปัญญามาก ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอาหารเขาดีอากาศเขาดี ก็แปลว่าเขาบริหารสุขภาพได้ดี อันนั้นก็เป็นเหตุให้เกิดสติเกิดปัญญาด้วยนะฉะนั้นการดูแลสุขภาพเป็นเนี่ย ก็ประกาศถึงอย่างหนึ่งว่าเป็นคนฉลาดพอสมควรนั่นนะ ที่สามารถดูแลสุขภาพเป็นเนี่ยนะเพราะคนที่ดูแลสุขภาพไม่เป็นเนี่ย ตามด้วยอะไร ก็โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยตามมาบานถ้าโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเนี่ยนะ เวทนาก็เป็นทุกขเวทนา นิมิตก็เป็น ปฏิฆานิมิตชวนะก็เป็น โทสะซะส่วนใหญ่ เนี่ยนะฉะนั้นคนที่ไม่สบายทางร่างกายเนี่ยนะ ก็ทำให้เกิดความไม่สบายทางจิตใจง่ายกว่าคนอื่นนั่นนะ ข้อที่สองนะ ปัจจัยแห่งปัญญาพวกนี้เป็นกลุ่มอุปนิสัยปัจจัยโดยเฉพาะปกตูปนิสยปัจจัยเนี่ยนะความสะอาดทั้งทางร่างกายแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ก็ถือว่ามีผลหรือเป็นปัจจัยที่สำคัญทำให้เกิดธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ได้